สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องของการฝึกสเกลนะครับเป็นสเกลพื้นฐานง่ายๆใกล้ๆนิ้วก่อนใกล้ๆในรูปคอร์ดก่อนนะครับก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับทีนี้วิธีการเล่น ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ต้อง เราไล่แบบนี้ก่อนเห็นนะ แค่นี้ก่อนนี่คือถึง A เพราะว่านี้เป็น คอร์ด A แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะสเกลแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นสเกลในคีย์ A นะครับหรือว่า เป็นสเกลในคีย์ A major หรือสเกลใน F sharp minor เป็นสเกลเดียวกัน นะครับใช้สเกลเดียวกันโอเคทีนี้เราตรงนี้ สั้นๆก่อนงี้ แล้วก็ขึ้นกลับมา ในการเล่นสเกลเนี่ยเราจะถ้าช้าๆเนี่ยเราจะเริ่มจากโอ้แม่โป้งก็ได้หรือว่า2นิ้วนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะ ใช้นะครับแต่ก่อนที่จะมาใช้นั้นก็ต้องไปฝึก เรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับ เรื่องการใช้2นิ้วนี้โซโล่ แล้วก็เรื่องการใช้หัวแม่มือ ก็กลับไปฝึกพวกนี้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ได้ลงคลิปไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปทบทวนตรงนั้นนะครับสำหรับที่จะใช้หัวแม่มือแล้วก็2นิ้วนี้นะครับโอเคทีนี้เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นซ้ำวันนี้เราจะพูดถึง สเกล มือซ้าย อันนี้เราเอาในคีย์ A ก่อน ในรูปก่อนนี้ก่อนนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกัน แรกๆเราอาจจะไล่แค่นี้ แค่นี้ก่อนแล้วก็ขึ้นกลับมา แค่นั้นก่อนนะครับ ดูนิ้วด้วยนะครับนิ้วต้องวางนิ้วประมาณนี้ เวลาเล่นสเกลแบบนี้เราดูมือซ้ายลักษณะการวางการจับกีตาร์นะครับ ของมือซ้ายเห็นไหม มันจะอยู่ลักษณะนี้ตลอด โอเคเราก็จับประมาณนี้นะครับเห็นไหม มองชัดๆนะ โอเค พอวางแบบนี้มันจะทำให้นิ้วเราเนี่ยจับคอร์ดได้ง่ายจับออกมาเอานิ้วมาใช้งานได้ง่ายเพราะจริงๆแล้วมันจะออกมาประมาณนี้มากกว่ามันไม่ได้อยู่แบบประมาณนี้นะครับแบบนี้เราจะเอื้อมอะไรไม่ถึงแต่ถ้าไปลักษณะเนี้ยเราจะเข้าถึงหมดไม่ว่าจะ ข้างในนี้เราก็เข้าถึงนะครับโอเค ทีนี้กลับมาอีกรอบนึงก็คืออันนี้ นี้ แค่นั้น แล้วก็เราอาจจะเล่นกลับมา อีกทีหนึ่ง ช้าๆนะครับ เห็นไหม หรือจะใช้2นิ้วนี้ก็ได้2นิ้วมือขวานี้สำหรับโซโล่นี้ โอเค ทีนี้ จากตรงนี้มั่ง เห็นไหมจำได้นะครับตรงนี้ นี่ที่เราเล่นมาเมื่อกี้ ทีนี้เราจะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ อย่างนี้ เห็นไหมมาลงที่ A พอดี นี่ A นี่ก็ A มันคนละชั้นของเสียงนะครับเรียกว่า octave นะครับโอเค อีกทีหนึ่ง นิ้วนี้นะครับ ทีนี้ก็อย่างนี้ แล้วก็สายที่2แล้วเราก็ใช้นิ้วชี้ตรงนี้ ไล่กลับไป อีกทีหนึ่ง จะใช้นิ้วนี้ก็ได้จะเริ่มจากนิ้วชี้แบบนี้ก็ได้ เห็นไหม หรือจะเอานิ้วนี้ก็ได้ นิ้วกลางนี้ เห็นไหม แต่เวลาลงไปสายที่สองเราก็ เริ่มด้วยนิ้วชี้ แล้วก็ โอเคทีนี้เราซ้ำอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราไล่ทั้งหมด5เส้น อันนี้ สายที่6นี้ยังไม่พูดถึงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายฟัง เราจากสายที่5ก่อน เพราะว่าเราเล่น ในคีย์ A ทีนี้เราต้องใช้ตัว A นี้เป็นตัวเริ่มแรกก่อนนะครับ โอเคทีนี้เมื่อกี้ที่เราเล่นไปมันจะมีแล้วสองลักษณะก็คือที่จริงลักษณะเดียวแต่ว่าผมแยกออกมาให้มันสั้นลง ที่เราเล่นไปเมื่อกี้ก็ลักษณะนี้ นั่นอันแรกใช่ไหม ทีนี้อันที่สองเราก็ต่อจากนี้ นิ้วนี้ กลับมาอีกที เห็นไหม ไม่หลงนะครับระหว่างจริงๆแล้วมันเป็นชุดเดียวกันแต่ผมแบ่งออกมาเป็น2ชุดก็คือ เราเล่นจาก สาย3สาย5สาย4แล้วก็เราก็เล่นจาก สาย3สาย2ไปสาย1อันแรกคือนี้ เราเล่นอันแรกเราเล่นจากสายที่5 แล้วก็ไปจบตรงนี้ ทีนี้อีกอันเราเริ่มจากตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ไปฝึกได้นะครับเราสามารถที่จะฝึกไปทีเดียวก็ได้ก็คือลักษณะแบบนี้ หรือเราแค่ฝึกแบบเหมือนที่ผมว่าเมื่อข้างต้นนะครับคือเลือกไปทีละครึ่งครึ่งแรกก็คืออันนี้ แล้วก็ เสร็จ นี่ครึ่งแรก ทีนี้ครึ่งที่สองอันนี้ ก็ โอเค ทีนี้เราซ้ำอีกทีหนึ่ง ซ้ำระหว่างชุดแรกกับชุดที่สองนะชุดแรกก็คือนี้ เวลาเราเล่นเราต้องเล่นช้าๆแบบนี้ เห็นนะให้นิ้วมันคุ้นก่อน ความเร็วขนาดนี้พอ อย่าเพิ่งไปเร็วกว่านี้นะครับเห็นนะ อ้าวขึ้นกลับมา ทีนี้ถ้าเราจะขึ้นมาสายบนด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็มาแค่แบบนี้มาแบบนี้ เพราะมันเป็นคีย์เดียวกันนะครับ หรือเราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร แต่เราจะอธิบายกันตรงนี้ก่อนเพื่อให้เข้าใจง่ายก่อน นะไม่ต้องเร็ว แล้วก็ขึ้นกลับมา ไล่กลับลงไป โอเคทีนี้จากสายที่3 2 1ก็ตรงนี้ อย่างนี้นะครับมือซ้ายนิ้วชี้อันนี้ นะแล้วก็ โอเค ทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ อีกอันก็คือเราสามารถที่จะเล่นแบบนี้อันนี้ก็คือ A นะครับเห็นไหม จะดีดเส้นนี้ไปด้วยก็ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็น A6 หรือว่า มันจะเป็น F sharp minor ก็ได้นะครับซึ่งบอกแล้วว่า F sharp minor กับ A นี่มันเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นสเกลเดียวกันโอเคทีนี้ตรงนี้ จริงๆแล้วนี่มันก็เป็น F sharp แล้วเห็นไหมถ้าจับแบบนี้ก็ F sharp minor แต่เรามาจับตรงนี้ เพื่อที่จะเล่นเป็น A บอกแล้วว่ามันเป็นคอร์ดเดียวกันนะครับเป็นคีย์เดียวกันเป็นสเกลเดียวกันทีนี้ในการที่จะไล่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้จาก F sharp ก็ได้ เห็นนะ หรือจะเริ่มจากสายเปล่าเลยก็ได้อย่างนี้ ตัว E เลย เพราะมันยังอยู่ในคีย์ A นะครับหรือว่า F sharp minor กลับไปที เห็นนะ หรือว่า โอเคเราจะพูดสเกลกันก่อน ทีนี้อันนี้ก็เราเริ่มจากถ้าจะเริ่มจากตรงนี้มันจะดีกว่าถ้าเราจะกำลังให้ความจำเราอยู่ในโหมดของ A major นะครับก็คือเราเริ่มจากตรงนี้คือนี่คือตัว A แล้วก็มาจับตรงนี้ นะ ทีนี้อันนี้มานิ้วตรงนี้นิ้วก้อย นะแล้วก็กลับไปตรงนี้ กลับมา นิ้วก้อยอันนี้อย่าลืมนะครับ แรกๆมันอาจจะไม่ค่อยชินสำหรับนิ้วมือซ้ายนะครับ แต่เรามีวิธีแก้ถ้านิ้วเรายังฉีกไม่ก็ได้เราก็สามารถที่จะเล่นแบบ ประมาณนี้ เราวิ่งนิ้วไปแบบนี้เลย แล้วพอเราจะวางตรงนี้เราไม่ต้อง อยู่ลักษณะนี้ก็ได้เราก็ยกนิ้วนี้ขึ้นก็ได้เห็นไหม แล้วก็อันนี้ ดูลักษณะ เคล็ดลับในการไล่สเกลแบบนี้มันขึ้นอยู่กับมือซ้ายที่ลักษณะของการวางนิ้วของเรานะฮะวางมือซ้ายของเราเห็นไหม นะ มันสามารถ จับได้สบายๆนะครับ โอเค อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้เริ่มจาก A หรือเราจะแบ่งส่วนเป็นครึ่งๆเหมือนกับตอนแรกก็ได้ถ้าจะแบ่งส่วนเป็นครึ่งๆก็ประมาณนี้ เราก็เริ่มจากตรงนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วเราขึ้นกลับมา อีกทีหนึ่ง หรือเราจะไว้แค่นี้ก็ได้ แต่ไปตรงนี้ดีกว่าเพื่อการหลงนะครับอีกทีหนึ่งแบบนี้ ขึ้นกลับมา อีกทีหนึ่ง ขึ้นกลับมา ทีนี้ เราจะเริ่มจากตรงนี้ ที่เหลือ กลับมา ทีนี้ถ้าจะไล่ขึ้นกลับมาก็ แต่ถ้าเราเล่นเป็น F sharp minor เราก็สามารถที่จะมาจบตรงนี้ได้เลย เห็นไหม โอเคหรือเราจะแค่ จบตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่ในคอร์ดนี้จบแค่ตรงนี้ก็ได้ ก็ยังโอเคหรือจบแค่ตรงนี้ก็ได้ มันก็ยังลงในคอร์ดอยู่นะครับลักษณะประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ เป็นเสียงของตัว D เราสามารถที่จะลงคอร์ด D ได้หรือถ้ามันไปลงถ้าไปลงคอร์ดหน้าถ้าเป็นคอร์ด E ก็ ลง E ได้ นะครับโดยคร่าวๆนะครับทีนี้ อีกอันหนึ่ง สำหรับคลิปนี้จะเป็นแค่สเกลเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็วิธีใช้เดี๋ยวค่อยทำอีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับเราต้องให้ได้สเกลเบื้องต้นก่อนนะครับโอเค ทีนี้ถ้าจับตรงนี้ จับตรงนี้เราก็แบบนี้ โอเค ที่จริงเราไม่ต้องไปดันสายแบบนี้ก็ได้นะครับเพิ่นว่าของผมมันแฟลตมัน ไม่ค่อยดีอยู่นะครับยังไม่ได้มอบเวลาที่จะเอาไปซ่อมนะฮะ <laughs> โอเคถ้ามันนี้เห็นนะ ก็เลยต้องกดลงมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเสียงมันเพี้ยนอยู่โอเค ทีนี้ อีกทีหนึ่ง โอเคถ้าเร็วขึ้นก็ และเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงมาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับแรกๆก็เป็นสเกลง่ายๆก่อนเป็นสเกลแบบ แค่เรียนรู้ไปก่อนนะครับเราไปฝึกตามนั้นก่อนฝึกช้าๆ ถ้ามีเมโทรนมด้วยก็ดีนะครับฝึกช้าๆแม่นๆเคลียร์ๆแข็งแรงนะครับช้าๆแม่นๆเคลียร์ๆทะมัดทะแมงแข็งแรงในการฝึกนะครับทีนี้พอเราเริ่มได้เราก็ค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นทีนี้ในความเร็วที่เราเพิ่มขึ้นเราก็ค่อย ให้ความเคลียร์นั้น เสมอต้นเสมอปลาย นะครับก็ไปฝึกดูช้าๆก่อนนะครับถ้าเรา เวลาเราฝึกกีตาร์นะครับถ้าเราฝึกเร็วเนี่ย เราจะเล่นได้ ช้า เราจะทำได้ช้าแต่ถ้าเราฝึกไปช้าๆเราจะ ใช้เวลาฝึกน้อยมาก และเราก็จะเล่น ได้เร็วขึ้น โชคดีครับ